You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับค่ายยูฟ่าหกห้าหกนะครับโอเคครับจัดไปพี่น้องวันนี้เรามีทุนมาหนึ่งพันนะครับโอเคครับวันนี้ทุนหนึ่งพันเราจะเล่นไปที่ bet สามสิบเลยครับจัดไปครับอย่าไปหยุดมาตั้งโหมดเทอร์โบชาร์จหน่อยมาห้าสิบครั้งไปก่อนเบาๆไปเรื่อยๆโอ้ยมามามาบอมาเลยพี่น้องเอ้ยไปดิครับก็ไปดิครับมาโอ้ยเงียบใจมาดิครับเงียบใจเลยขอหน่อยไม่มาครับไปไปเรื่อยๆเลยครับอย่าหยุดอย่าท้อมาขอบวกเยอะๆสักหน่อยจื้อหกสิบบาทสวยงามมามามาโอ้โหสามสิบหกมาสิบห้าก็เอาป๊าป๊าเงียบจ้อยมาดิครับขอดาบสักเล่มได้ไหมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆดีครับมาสิบแปดก็เอามาทุนเหลือหมดไปแล้วห้าร้อยนะครับทุนโอ้ยยี่สิบเจ็ดได้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆโอ้ยปลายปลายไม่มาครับมาไม่ต้องการดอกดาบต้องการเพชรนะครับมานักล่าเพชรต้องการเพชรนะครับสามสิบเป็นสี่สิบห้าครับสิบแปดนะครับบวกมาเรื่อยๆครับอย่าไปโทษสิขอหน่อยสิไปเรื่อยๆดีครับแบบนี้อย่าไปหยุดจัดหนักจัดเต็มฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่นักล่าเพชรนะครับมาขอหน่อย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 มาหกสิบก็พอได้ต่อทุนมายี่สิบเจ็ดไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆอย่าไปหยุดสี่สิบสี่แล้วสวยงามสวยงามพี่น้องสวยงามไปเรื่อยๆครับอย่าหยุดโอ้โหมาขอขอโอ้โหตะเลือดจออ้อยมาตกก่อนต่อไปอีกสวยงามสี่ร้อยครับ
Oh yes!
ไปไปเรื่อยๆเลยแล้วกันมาดิโอ้ยไปไม่มาครับพี่น้องขอเพชรครับขอเพชรขอเพชรหน่อยขอเพชรสีแดงว่าไงครับสองร้อยสี่สิบก็สวย ป้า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  จัดมาเลยครับ เริ่มแล้วมันเริ่มมาแล้วพี่น้อง ขอเพชรก็ได้ไม่ให้ดาบขอเพชรครับมา ขอเพชรสัก หน่อยเงียบจ้อยมาดิครับสิบห้ามาดิครับเงียบจ้อยเลย ไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน หมุนไปหมุนไป หมุนไปโอ้ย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 เงียบใจเลยมาดิครับ แบบนี้ก็สวยดีครับมาขอหน่อย คุณลอยนะคุณลอยอ่ะ ขอหน่อยครับคุณลอย ป๊าดจึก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 เออคูณสอง คูณสองก็เอาครับ จึกมาร้อยห้าสิบ จึกเงียบจ้อย จึกมาสองร้อยสิบสามสิบก็มาอีกสามสิบ ไม่สองร้อยสี่สิบกดก่อนโตดีครับรางวัลรวมได้เท่าไรครับ จึกพันสามนะครับโอเคครับจัดไปสวยๆงามๆ ก็กำไรมาตั้งเก้าร้อยนะครับโอเคครับงั้นก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะหมดโอเคครับ งั้นวันนี้พอเท่านี้นะครับโอเคครับครับขอบคุณครับ